สวัสดีเจ้า
สบายดี
วันนี้หิวข้าว ขอกินสัก อย่างวะ ของของโปรดของ <laughs> น้องดาว น้องดาวเริ่มติดใจแล้ว
อืม
น้องดาวเริ่มติดใจแล้ว เอาแล้วจีนให้แฟน <laughs> ไม่ได้เอามา
แบบนี้
คืองานยังดีไม่ได้เอามาไปเอามา
อิหยัง
อยู่รถเอาไปเอามา
อิหยัง
ซิ
ยัง
พ่อไปเอาไป
อะหยัง
ซีน
อย่างอีก
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเอากล้วยมาดูทำไม
ช่วงผัก นี่กับหอม
กินทุ่งนาทุ่งนา กินแซ่บแซ่บ มันต้องใหญ่จัง สิ่งที่ขาดไม่ได้ อันเด้อให้น้องดาวจัดการ ล้างมือแล้วไว้ละ ของเขานำมา แซ่บอยู่ดี
ยังเด้อเอาน้ำมาให้เด้ออืม
โอ้ย กินข้าวทุ่งนาคือเก่าติบ่แม่นทุ่งนาเด้อเนี่ยหมู่บ้านหยังหมู่บ้านหยังพ่อ
หือ
หมู่บ้านหยัง หมู่บ้าน
บ้านจีด
บ้านบ้าน
บ้านจีด
ฮะ จีด โอ้ย
อำเภอกู่แก้ว
มันห้องยากเนาะ เอาซอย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 
จังหวัดอุดร
มาไกลเติบอยู่
โอ้โห เด้
สิแจกซีนนะครับ
มาหิวข้าวแหม
แสงข้างหลังมันจ้าครับ
ถ้าซองทำคุณมาบ่งามกว่าบ่พ่อ
หืม
ถ้าซองทำคุณมางามกว่า
ซ้ำกัน
ซองเบิ่งแล้วบ่ ซองจากเทิงฟ้าลงมา อืม เดี๋ยวซอยนี้ใส่แป๊บนึงก่อน
เด้อน้ำปลาเด้อ
โอ้ยอัน
น้ำปลาอยู่ในรถนี่
โอ้ยสมสมผักเอามาอยู่
เปิดสมผัก
ไปรถ
อยู่หม้องใด
อยู่อยู่เบาะรถนี่แหละ
อ่าบอกไอ้เคยเป็นระยะดีอย่างเนาะแล้วให้เจ็บขาอยู่
ขอโทษครับ ไม่คือมันรุ่นยาก
เอาซอย เอาให้เพิ่นเบิ่ง เด้อน้องดาวจัดการเองเด้อเนี่ย เซ่ตรงนี้แหละล่าง
ว่า ซอยจังใดวะ
ซอยน้อยๆ
เอาเอ้ยเอ้ยบ่ทันเล่นไอ้ซอยนะคือว่า
ไม่เป็นหยัง
เดี๋ยวเราเฮ็ดเจียวก็ได้
เดี๋ยวให้คนงามซอย ต้องบอกอย่างนั้น
เดี๋ยวจะเอารถไปบังแดดไว้เบิ่ง มันยาก
โคตรหนาว เย็นก็เย็นโพด
โอ้ยบรรยากาศดีใช่ปะ
นี่ก็ดีโพด
การชื่อในของขลามด้วยเนาะ
ก็อากาศแบบนี้น่าจะลงหนองซ่อนจับปลา ว่า
มีผักสะเดา นั่นบ่ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือผักไผ่เจ้า ของโปรดเลย ไอ้สายัณห์บอกว่าเอามาอีกแล้วเหม็นเด้ฉันเด้ ของโปรดของข่อยเด้ผักไผ่เนี่ย เมนก็อดเอาเด้ได้เมียเนี่ยเนาะ
ได้บ่บัดนี้ แสงโอเค
อืม โอ้เนาะหัว หัวหัวข่อยล้านปานนี้แหละเนาะ
รอปานปัจจุบันหมดแล้ว ดีแล้ว
อืมมาเด็กหน่อยมื้อนี้เนาะ
อันนี้ทายเคยคน ไม่ใช่
ซอยจุพี่น้องซอยจุ
ก้อยวะ
ซอยจุ
เจ้าคุยหน่อยนะอีสานเขาว่าเฮ็ดหยังกินเอาลาบคุยหน่อยสั่น เอาขึ้นลาบคุยหน่อยคุยถอมันหยาบอันนี้ มากินลาบคุยหน่อยเด้อ มะเขือเฮือนกินแล้วก็จะได้เฮือนผู้เฒ่าก็ได้เขาว่า
โอ้ย
เนาะ
มันบ่ดาว ดาวต้องสัมภาษณ์เราต้องบอกว่ากินละมะเขือเฮือนเป็นจังไดนะ
เอาเดี๋ยวเขาก็พากันซอกแต่เมื่อคืน
มามามาซอย เอาต้นหอมบ่ ใส่หอมแดง
แม่น
กินบ้างนะ
โอ้ย
หอมนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาล่ะ
มา เดี๋ยวมีแป้งบัวก็บ่ได้เอามาดอก
โอ้ยเนาะ
อายุอายุน้ำขอโทษค่ะ
ไข่หนาวเข้าใน ได้
หดก็หดเอาเลยดาวเลย
เสียแล้ว
ใส่น้ำขึ้นบ่
ฮะ ใช่เนาะ โอ้ฝากเลยเด้อจ้าที
บ่ทักษะ
ซอยดิ จ้ะ ซ่อนบอกมา
ใส่มือเลย
ใส่มะเขือคน
นี่ตัวคนเอา ยังไงยาวกว่า ซอยนี้ด้วยเหรอ
แข่งอีต่อนะ
โอ้จะแม่นอัน โอ้ยเนาะ ใส่น้ำปลาอีกไหมพ่อ
พอมั้งเนื้อน่ะ
อืม
ใส่น้ำปลาอีก
ยังบ่ใส่เทื่อน้ำปลานะ
เหรอ
อืมให้ก็แกะ
มันคือมีน้ำวะ
นี่น้ำจากอันนี้ดิ
เหี้ยเด้
อ๋อ คือคือของคนมีน้ำ
อ๋อใส่ก็ใส่กระปิ้นมาเบิ่งใช่ไหม
อืมเห็นยัง
ซุ่มแปะ
ถอนกันเด้อ ผู้บ่าว
ได้เห็นคนสวยกินข้าวอยู่เถียงนา
ผู้บ่าวแถวนี้เอ้ยมากินซอยจุ๊นำกันเด้อ อ๋อมันก็ว่างนี่เด้อเฮาก็ได้นี่เด้ เฮ็ดคืออยู่บ้านดูช่องอยู่เลย อยู่บ้านช่องเขาก็บ่เฮ็ดหยังแต่ที่จะทางเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อเนาะ เอาแกะแกะอันนี้มา
แค่น่ะกระเทียม
กินข้าวกินข้าว
อ๋อ
แกะใส่เลย ยามหิวข้าวกินหยังก็แซ่บเด้อ ยามหิวข้าวนี่บายเกลือก็แซ่บเด้อ
หิวแห้งอยู่ บ่ได้แล้ว คันบายเกลือนะขอกินแต่พริกอย่างเดียวก็พอ
เออพี่น้อง
เฮ้ยคือบ่โยนเข้ากระโปรงเลย
ซอยจุกลางทุ่ง มาเพาะเถียงนาน้อยพอดี
น้อยจะปอกนะหักขึ้นหยังนี่
แปลน
เอ้า
แสดงว่ายามมื้อแลงมีผู้บ่าวมาหาสูบซ่าเด้
มันใส่น้ำบ่ได้เด้
อืม
น้ำมันสิบ่ออก
บ่ออกดอกเอาออกก็ฮู้จ้ะ
อืม
น้ำหยังก็วะ น้ำส้มผัก
เอาเขียงมันคือหนีข่อยจังซี่ล่ะ
ภูเขากับปากเป๋ปากเป็ด
ใส่ผงชูรสนี่ไหม คันใส่ผงชูรสนี่ไหมปรุงปรุงปรุง
เอ้า ต้องปรุงเหรอ
Yes
เขาบ่แม่นเฮ็ดมันเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาพริกผงใส่ เขาเขาเฮ็ดแต่อันนั้นซื่อ
ไม่ เราบ่ต้องใส่พริกผงดอกเรากัดเอา
เด้
อืมกัดแซ่บกว่า
บ่ต้องกัดบ่ได้หักบ่ได้บ่
บ่แล้วหักมันบ่แซ่บกัดดีกว่า
โอ้ย โอ้ยตาย เหนียวโพด
พอไหม
ซอยมันกินหมดอด
นะ เอ้ยกินข้าวนำกัน
อืม
ชมพูบาวตั้งเหนือตั้งใต้ตั้งทั่วโลกทั่วประเทศ มาเด้อกินซอยจุกับน้องดาว
ไปจุ
เกิดมาบ่เคยกินงัวกินควายก็ได้กินลำแต่แต่
กินแต่งัวกินแต่ควายเนี่ย
ไปอีสานก็ว่า โอ้ยมันแรงจะย่างอย่างกิน ไม่หยังแม่ ลาบควายน้อยให้กินแล้วจ้ะโอ้ยควายน้อยจะได้นอนไปหัวสุดเด้อ ลิ้นไหม้เจ้า นี่ กับลาบล้ำ ลิ้นไหม้ต้องกินดิบเจ้าถ้ากินสุกอ่ะมันบ่ล้ำ มันมัน มันบ่กรอบกินดิบแล้วมันกรอบ แล้วแถมเป็นยาด้วย
มันก็บ่กรอบแล้วเนาะเอาไปเผาแล้ว
ซอยจุซอยจุ
โอ้ยสมพัก สมมาเด้อ ข้าวอ่ะข้าวกำ ข้าวกำหอมใบตองมันยังหอมเลย
ข้าวกำ อืม เอาให้มา ตัวอ่ะ ส้มผัก
อืม สมมาเด้อ หายไม่ได้มะเขือเฮือนเจ้า ไปพ่อเฮือนกินมะเขือเฮือนสุดยอดเลย เพิ่มกำลัง ออกกำลังกายสุดยอด
เดี๋ยวต้องใส่เยอะๆ
บอแล้ว บอเคยมา
อืม เนี่ย
กินมะเขือเฮือนนักๆมันบำรุงเส้นเลือดสมองบำรุงร่างกายเลือดลมไหลดี วิ่งมันก็มีแรง เหงื่อมันก็จะออกไป
บ่แม่นบ่ออกมา
ซาอะไรก็ วิ่งจนเหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่จ้า มะเขือก็ยังมีเชื้อราเนาะ คนก็ต้องขึ้นเชื้อราด้วยกัน
เบิ่งลมก็แรงแท้
เห็นบ่เนี่ย ผักกับครบทุกอย่างเลย
เนี่ยจกแล้วลืม
ต้องเบิ่งซอยจุ๊
จกแล้วลืม
แซ่บคักแซ่บแน่อ่ะเบอร์ละหน้าข่อย นี่เบอร์หยังบ่ได้กินเหล้ากินยา
นะ ย่างคนเสื้อแดง ตัวเนาะ เอาฝากเลย
อ๋อ เก็บมาคนละ
ทันละ เดี๋ยวมันย่อไม่กันแล้ว
เก็บมาใส่ว่าเก็บไปฮอดพุ่นแล้วเนาะ
เขาข้ามมาเต็มแล้ว อืม
บุญบ้านนี้
มะเขือกรอบมาก
ยังเพจวันวัน แย่อวยพร
เอาลม
น้องกินในรถปิดประตูอะ ลม
จำลง
ลมแห้ง อืมมีหอนหยาเนาะ
ครับ แซ่บ
มันคือน้ำเป็นคนประจำ อืมมันกำลังสวยเลยอะ ดอกเลยวะ เขาเรียกว่าดอกอย่าง
ปอเทือง
ปลูกไว้ขายเหรอ
นั่นเนี่ย กูก็เต้นย้ำเหล่นนี่ดื้อเนาะ
โอ้น่ะ กวนเยอะ นี่เหรอ
ห้องแห้งๆมึงเจ้าบาดได้เนาะ
เนี่ย
มันแซ่บ
อืม
เอ๊ะเจ้าบาด
โอ้ยเนาะตกเยอะไหม เกือบหงายเนาะ รุ่นนี้สะดุ้งนะสู้ได้เลย
แซ่บเด้
อย่าสะดุ้งนะทีค่ะ
มันสะดุ้งถอยเด้อ มาเด้อกินน้ำกันเด้อสิล่ะ
อากาศก็ดี
แซ่บหลายครับ มาหากินข้าวแต่อยู่น้ำนอกทง กลางทงกลางทา สิไปสายเพิ่นว่า
มันเป็นนอกโทนได้เนี่ย ข้างทางทางบ้าน คงตังพูน โอ้ยบรรยากาศดีเลย หวานคือสิหลายเนาะ
ผักหวาน
แม่น
มืด
อยู่ตลาดเด้
แม่น
นี่บ่หยังจ้ะ
หม่องมันหลาย สิไปให้ กำลังใจศิลปิน ในค่ายครับ ถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้ ไปบ่ฮอดดอกหิวแห้ง จอดกินข้าวก่อน เฉลิมพรเพชรอุดร
ไปอาบน้ำก่อน
ยังคนมักซี
เออมักซี
เฉลิมพรนะมักสี
เพลงหยังมักซี
คนมักสี
คนมาสี่หรือคนมักสี่
คนมักสี
โอ้ยเนาะ แกฟังนี่ก็เป็นตาม่วนอยู่เด้
ซื้อหยังก็ต้องสีนะ มีรถสี่คันมีบ้านสี่หลัง
เมื่อไหร่
เมียสี่คน
อืม ครบเสร็จอยู่
มี มีสี่ล้านเป็นสิ
อืมบ่ต้องเอาก็ได้
น้ำนี่ยังอยู่ขวดหนึ่งเดียวทางหน้า
เอาขึ้นจังใดวะ น้ำอ่ะ
นี่อีกอยู่ทางหน้าน่ะเสือปกอยู่ น้องดาวเพชรหลาย
กัดมาเพชร
ที่จริงในบ้านน้องดาวนี่เป็นคนที่เอิ้นถือคักเด้ เจ้าเอิ้นหมากเพชร ตรงๆนะ
บ้านเฮาห้องหยัง
บักพริก
ประเทศลาวเป็นประเทศที่เอิ้นตรง
บักพริกนี่
อีสานก็ห้องมองเพชรเด้อ
เป็นบางพื้นที่ หนองคายก็เป็นบางส่วนเอิ้นบักเพชร ว่าอยู่ใกล้ลาว เอิ้นบักหวานก็บ่คือเด้อ
บ่ใกล้แล้วมันติดกันเลยอ่ะ มีไผด่าก็ให้เนาะ
เผ็ดอีก
เผ็ดก็กินอีกจ้ะ
ขึ้นฮอดบ้านเนาะ
หมดอันหนึ่ง เลยกัดจุ๊บ
มีของทั้ง อันนี้คือข้าวเช้า ข้าวเช้าแรกข้าวสวยเด้อ
ว่าสิไปกินหม่องเขาเจ้าเต้น ไปบ่ฮอด ถ่าย เอ็ม วี
บ่ได้กินง่ายบ่ครับ คนหิวข้าวบ่ถามไผเด้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเหรอ
ตอนนี้ก็สวยตอนเที่ยงเลยเดี๋ยวเนาะ
แล้ว
อืม
ก็ยัง
กองทัพเดินด้วยขา ใช้เชือท้องไปบนขี่ขี้กือ
โอ้ยน่ะ
มันงูเนาะ ว่าเสือท้องเดิน งูต้องเดินด้วยท้องอย่างสิใครเด้กองทัพเดินด้วยท้องเนี่ยมันแม่น
แต่ข้อยกินงูบ่
โอ้ย เคยกินหอดแขพุ่น
ถามไม่เด้ เคยกินปะ
เคยกิน อยู่หัวก็เต็มอยู่งู
เขาก็ว่ายังกินของได้จังไดนะ งูหยังงูเจ้าของ
งูหลอกเสียก
งูจงอางจัง
จงอางเอาโศก ปล่อยงูหลอกเสียกงูบ่มีพิษ
อ๋อ งูที่เขาบ่ใส่กันตัวน่ะงูที่เขาบ่กินกันน่ะ งูจงอางเขากินดีเด้มันแซ่บเด้
อืมชุ่มพิษหลาย
พิษมีหน่อย
ไปใกล้บ่ได้ตอดเอาตอดเอาเด่น
ว่างูสักอย่างเนาะมีที่ไหนเนี่ยไปฮอดแล้วมันจะบ่ตอด
แต่ของกินนะ
อันนี้มามาเขาแบบเขาแบบเขาสร้างเป็นศาลา ผู้ใดมาก็พักได้
บ่แล้วเขาเฮ็ดนาเขาเลย
ยามเฮ็ดนาเขาเจ้ามาพักนี่
มีต้นมะขามอีก
ยามเฮาเฮ็ดเฮาก็มาเฮ็ดอยู่นี่
เฮ็ดนานี่
ไม่ได้มากินของนั่นแหละ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืม เขามาเฮ็ดหน้าเขาก็มาเฮ็ดเขาตัว เฮ็ดกับเขา
เขามาเฮ็ดนาเขามาเฮ็ดกินข้าว
ก้อยบักเขือคืนกินเถอะเว้ย
จอบไปตะกินเด้
ข้อยก็เป็นตากินหลาเจ้าจังมากินข้อย
มะเขือ จะไปบอกหาซ้ายเท้า
อืม เจ้าว่าเจ้าเป็นตากิน
อืมว่าเขาว่าผิดเนี่ย
โอ้แซ่บคักแซ่บแน่เว้ย
แต่จนตกสาลาเลย อืมในกินกับลาบจากลำนี่โอ้เกือบจิ้มตาเนาะ
กินก็บ่ปานใดดอกวนหมากเสียม
ไอ้เนื้อขมๆนะมักมัก เนื้อแปลกๆขมๆนะชอบกิน
มักอยู่แต่อันเนี้ยกินบ่ลง
นี่เหรอ ยัดเข้าไปกลืนมันก็ลง
บ่มักอีหลี
โอ้ยสมผักกะแซ่บ
อย่าลืมกลับไปบอกเอาสิ่งนั้นเอาไปตาก จ่ายเงินแล้วเด้
นี่นะ
อืม
นี่ยังไปจ่ายเงินเขาไว้เนาะจักเฮาสิเมียทางไหนเว้ย
มาทางเก่าจ้ะ มาจำร้อยหนึ่ง
คือบ่จงไว้ซื้อแถวบ้าน
อืม จองให้หลาย เอาผู้ใดมากินกันนี่เราไปกิน อืม ถ้าพอถือจะมาปุ๊บปุ๊บ กระเทียม
เนี่ย กินหมดสองโลแล้ว
หลายละโอ้มีของแห้ง
โอ้ย ไปบ่
โอ้สีต้องเท่จังเลย ลองแถวได้บอกว่าเอ้ย
แต่บักนี่ละข้างตัวบากมือ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขาสีขาจะแดง
โอ้ย
ก็ซื้อให้ก็บ่ได้เด้ เครียด มันบ่มีมันบ่มีก็ได้ ถ้าเราเป็นห่วง
อ้อ บ่ให้คนกินติล่ะ
อืม อืม หักก็หักเด้ บ่กินน้ำหัวตอนหลายเด้ อืม เอามันมากัน
เงินเลยติ
ใส่ถุงติไม่ใช่ไหน ห่อใบตอง ห่อใบตองแล้วใส่ถุง
แต่ว่าห้องนั้นมีคนกิน
น่าจะมีอยู่
เฮ็ด เอาผักแม่พ่อจ๋า
เอาไปย่าง
เนี่ย
กินแล้วก็เบาหวาน แซ่บหลาย
กูล้างมือแล้วมันไม่ได้ล้างมานานเลย
กองใส่ใบตอง แซ่บคัก เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตาม
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ดีๆเข้ามาขอบคุณมากนะคะใกล้วันหวยออกแล้วขอให้ได้ทุกคนนะ เฮงบอกมาแล้วเลขเมื่อคืนนี้ <laughs> เราดูเนาะ
เคเลยติ ใจนี่แล้ว